สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สุกี้ตี๋น้อยนะครับ สาขาลาดกระบัง วันนี้เราจะมาชิมสุกี้ตี๋น้อยกันนะครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหน ถ้าใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ติดตามรับชมในคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงกันครับ วันนี้คนแน่นมาก
มาดูบรรยากาศหน้าร้านกันนะครับ ระหว่างเรานั่งรอคิวนะครับ คนแน่นมากครับ สาขาลาดกระบังครับ นี่ส่วนแฟนผมก็ยังนั่งเล่นโทรศัพท์รอคิวไปก่อนนะครับผม นี่ครับ นั่งปรุงเครื่องปรุงรอครับ ได้คิวแล้ว อันนี้เราก็จะนั่งปรุงน้ำจิ้มรอครับ คนสวยเขาก็ใส่กระเทียมลงไปในน้ำจิ้มครับ น่ากินมากเลยครับ ตอนนี้กำลังสั่งของไปแล้วนะ รอของมาก่อนนะครับ และแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึง ของที่เราสั่งไปก็มีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูสไลด์หรือเนื้อออสเตรเลียนะครับ ดูแม่บ้านเขาหน้าบานเลยนะครับ งานนี้กินให้จุกๆไปเลยนะครับ นานทีจะได้กินข้าวนอกบ้าน แม่บ้านเขาบอกครับผม โอ้โห วันนี้แม่บ้านผมหน้าบานเลยครับ กินข้าวนอกบ้านวันนี้ โอ้โห ถูกใจเขาละ นานๆทีเนาะ ทำงานเหนื่อยๆ วันนี้เด็กเสิร์ฟเขาก็เสิร์ฟมาเรื่อยๆนะครับ มีหลายอย่างที่เราสั่งไป ไม่ว่าจะเป็นเนื้อออสเตรเลีย เนื้อสันคอ หมูสไลด์ วันนี้เรามาดูสีหน้านาง โอ้โห ตั้งใจอยากกินมาก โอ้โห ครับ วันนี้เด็กเสิร์ฟก็เสิร์ฟมาเรื่อยนะครับ อาหารของเราครับ วันนี้ขอบคุณสุกี้ตี๋น้อยลาดกระบังด้วยนะครับ โอ้โห ดูหน้านางครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ นานๆทีจะได้กินข้าวนอกบ้าน
กินแซ่บๆเด้อหล่าเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นก็คีบลงคีบลงโลดเด้ แต่หิวแฮงครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กินตั้งแต่ข้าวเที่ยง เพิ่นอดมาไว้กินตี๋น้อย เพิ่นว่ามื้อนี้ ปาด แม่บ้านผม เพิ่นว่า
เอาขีบให้ลงมันเหมือนครับ อันนี้คือเป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับ เป็นถาดสีดำนะ เพราะเขาจะแยกถาดอยู่นะว่าเป็นอะไร คือเป็นเนื้ออะไรอะไรนะครับ
ดูจากหน้านาง
โอ้ สุกหรือยังครับ
นี่
ยังไม่สุกครับ แม่บ้านเขากำลังเลือกหาเนื้ออะไรของเขาอยู่ ดูสีหน้า
ดูว่าน้ำ
ตาเขาเลย โอ้โหหวานแหววมากเลยวันนี้
คนต่อไป
โอ้โห แล้วก็ถึงคิวผมมาแล้วครับ ชิ้นแรกว่าจะอร่อยขนาดไหน นี่คือเนื้อออสเตรเลีย คำแรกบอกว่าเลยว่า ไม่ผิดหวังจริงๆครับ กับสาขาตี๋น้อยลาดกระบัง ดูต่อไปนะครับ คำที่สอง คำนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ กินเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆครับ คำนี้ใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง แซ่บครับ น้ำจิ้มเขาก็แซ่บครับ น้ำจิ้มนี่เป็นขวดเลยตั้งให้ครับ สำหรับผมเนี่ยมักกินเนื้อสไลด์ครับ เนื้อสไลด์ของออสเตรเลียนะครับ เป็นเนื้อวัว นี่ครับ คำนี้ครับ เบิ่งครับ นี่ โอ้โห คำใหญ่ๆครับผม แซ่บๆ มับเข้าให้ ถ้าเฮาเบิดเฮาก็สั่งมาเลยครับ ทุกวันนี้เขามีสั่งทางไลน์ แล้วก็ถ้าเราสั่งทางไลน์ไม่ได้ก็ มีบิลมาให้นะครับ ปกติจะมีไลน์สแกนสั่งนะครับ มีหลายสาขาที่เราลองเลือกลองชิมดูนะครับ สาขาไหนก็อร่อยเหมือนกันนะครับผม